สวัสดีครับ อยู่กับ ช่วงใหม่ฮะ ช่วงอยู่ในรายการไปกันเป็น Channel อยู่ในช่วง สาระก็มีนะฮะ เราก็จะมาสอนลงเมาส์เงี้ย เนี่ย อย่างที่ผมมีเนี่ยเห็นไหม นี่อย่างนี้เลย เราก็ นี่ เข้า Google ไป เขียนว่า icon mouse นะฮะ จะเสียงอันนี้ทำไมวะ นะ icon mouse เนี่ย แล้วก็เข้า อันไหนก็ได้นะฮะ ที่เรา เอาอันนี้ก็ได้ ก็ นี่ มีเท่ๆเยอะเลย โอ้ นี่เอาอันนี้ก็ได้ สมมติผมจะเอาอันนี้ก็กดปุ๊บ ก็รอแป๊บนึงนะฮะ จะโหลดนะฮะ
ขอแสดงความยินดี คุณได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลโปรโมชั่นพิเศษของเรา
ดีคุยอะไร ยินดีเรื่องหนาเนี่ย นี่ก็อัพคลิปอยู่นะฮะ เดี๋ยวได้ดูแน่ หลายๆคลิปสอนเนี่ย เพราะว่า ไฟเสีย เราก็หาใหม่ อ้าว เฮ้ย หาใหม่ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวมาดูแบบนี้กัน เผื่อได้นี่ มาครับ นะครับอ่ะ ก็ น่าจะนี่กดอย่างนี้นะฮะ กดอย่างนี้ กดไปทุกอันเลย ไม่ทุกอันดีกว่า เอาอันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง เอาไปใส่ตู้เย็นก่อน เอาอันนี้ แค่นี้พอนะ แค่นี้พอละ อะไรกันแน่เนี่ย ไม่รู้อะ แล้วก็แบบ กดอย่างนี้ property แล้วก็ check mouse point test point test แล้วก็ กดคลิกเมาส์ที่เราต้องการนะ สมมติผมต้องการนี่ double select ก็ browser แล้วก็ที่เราโหลดไว้ แป๊บหนึ่ง มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราลากมาใส่เดสก์ท็อปดีกว่าจะได้ง่ายๆ จะดีกว่า นี่ เราก็ ลากมันมา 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 แล้วก็ เช็คมาพอยต์ เราก็ทำอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ browse desktop นี่ normal select ก็อันนี้ ก็ enter อันไหนไหน normal select move link select help select นี่ อันนี้ ก็ เหมือนเดิมครับ help select ก็กดไป เมื่อกี้ background ไม่มีนะ ไม่ได้โหลดมาเยอะขนาดนั้น person หาก่อน หาก่อน move นี่ move ก็ นี่ อย่างนี้มา แล้วติ๊ก select นี่ ก็ ปึ๊บ แล้วก็อะไร link select ใน link select link นี่นี่นี่ ก็ browse แล้วก็ คลิก link select พอเราได้อย่างนี้มานะ อันนี้ก็คือเมาส์อะไรสักอย่าง นี่คือเมาส์ที่เขาเอาไว้ให้ แต่อันนี้คือเมาส์ของเรา เอาชิบหายต้องเปลี่ยนใหม่ ลืมมันไม่เซฟให้นี่หว่า ก็ นี่ move มันไม่ไปวะ แล้วก็ help select กับอันนี้ help select แล้วก็ normal select ถ้าได้อย่างนี้มาแล้วก็กด apply ครับ รอสักครู่ครับ เย่ นี่ครับ ก็จะได้อย่างนี้มา เป็นไง นี่นี่ เดี๋ยวเราจะไปให้ดู นี่ ลิงก์ก็เป็นอันนี้ ลิงก์ก็เป็นอันนี้ อะไรดี มูฟอ่ะ อันนี้ก็ไปหากันเองนะฮะ เพราะว่า เราก็ทำไม่ให้ได้นะฮะ ส่วนนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ตรงสาระก็มีนะ ช่วงใหม่